สวัสดีค่ะ พบกับพลอยรีวิว EP 40 อีกเช่นเคยนะคะ ก่อนจะไปชมรถกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พลอยทำคลิปกันต่อไปด้วยนะคะ วันนี้พลอยพากระบะเข้ามาใหม่ตัวเต็งสายซิ่งกันเลยทีเดียวนะคะ กับเจ้า ISUZU D-MAX 1.9Z Double Cab ปี 2021 นะคะ บอกเลยค่ะว่าไมล์น้อยมากๆ ปีใหม่สีสวยมากๆกันเลยทีเดียวค่ะ ใครที่กำลังมองหาอยู่ไม่ควรช้านะคะ บอกเลยค่ะว่าน้องกระจังหน้าเป็น 2 ชั้นนะคะ เป็นเขี้ยวกุดน่ารักเท่ๆกันเลยค่ะ ไฟ LED นะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกไฟสปอตไลท์นะคะ บอกเลยเท่มากๆนะคะ ใครที่อยากหารถเท่ๆ cool ๆคันนี้กันเลยค่ะ เป็นสีเทาเดิมๆจากโรงงานแม็กขอบ 18 โอ้โห บอกเลยค่ะว่าแม็กใหม่ยางใหม่กันเลยทีเดียว กระจกข้างนะคะ ปรับและพับไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยวในตัวนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะคะ ภายในคุมโทนสีดำสวยมากๆ ใหม่มากๆนะคะ ใครที่กำลังมองหานะบอกเลยคันนี้ตอบโจทย์อย่างแน่นอนพวงมาลัย multifunction นะคะ มาพร้อมกับ cruise control มีโหมดกันลื่นและโหมด start stop นะคะ ไฟหน้ารถสามารถปรับได้ด้วยนะ จะเอาสูงต่ำแค่ไหนนั่นเอง บอกเลยนะคะว่าคันนี้ไมล์น้อยมากๆ หน้าจอ touch screen สามารถเชื่อมต่อบลูทูธหรือแชร์ Wi-Fi เข้าในตัวรถได้เลยนะคะ พร้อมกับกล้องหลังในตัว โอ้โห ใครที่กำลังกังวลว่าเอ้ยจะถอยตรงไม่ตรง มาพร้อมครบจบในที่เดียวกันเลยนะคะ เบาะหนังสีดำเนาะไม่มีรอยแตกกันเลยทีเดียวค่ะ ใครได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคา มีแอร์ด้านหลังมาให้ด้วยนะคะ ใครที่นั่งด้านหลังจะกลัวร้อนไม่ต้องกังวลเลย ท้ายรถบอกเลยค่ะว่าโห เท่ๆ ไม่แพ้กับด้านหน้านะคะมาพร้อมกับไฟ LED และกล้องถอยในตัวบอกเลยนะคะ ครบจบในที่เดียวก็คือเจ้าคันนี้เลย ใครที่กำลังมองหารถกระบะไว้ไปเที่ยวขนของบอกเลยนะคะว่าคันนี้ตอบโจทย์ลูกค้าแน่นอน ย้ำกันอีกครั้งนะคะกับเจ้า ISUZU D-MAX 1.9Z Double Cab ปี 2021 ราคาขายอยู่ที่ 675,000 บาท ผ่อนเพียง 11,500 บาทเท่านั้นเองนะคะ ไมล์เพียง 79,000 โอ้โห ไมล์น้อยมากๆ ไมล์เพียงหลักหมื่นเท่านั้นเองนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจสามารถติดต่อมาที่เบอร์ที่ขึ้นด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ อัปเดตรถเข้ามาใหม่ได้ที่แฟนเพจ Facebook รถสวย PPK TikTok PPK ค่ะ 29 และ Channel YouTube PPK ค่ะ นึกถึงรถพรีเมียม นึกถึง PPK Car Center สำหรับวันนี้พลอยต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ